ทุกคนฟิลเลอร์แบบไหนที่เติมไปแล้วจะไม่ไหล ก่อนอื่นเนี่ยเราคือเขาคือแบบทุกคนก็คงอยากจะแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะปรับรูปหน้าเป็นฟิลเลอร์แล้วใช่ปะ30-40แล้วก็เจอบ่อยๆ หันไปรอบตัวเห็นเพื่อนหน้าแบบแปลกๆ ก็เลยจะกลัวกันใช่ไหมเราก็ต้องรู้ก่อนว่าฟิลเลอร์ที่มันไหลมันไหลจากอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับยี่ห้อเท่าไหร่หรอก คือไม่ว่าจะยี่ห้อถูกแพงแค่ไหนอ่ะสมมุติว่าถ้าเติมผิดจุดแล้วก็เติมปริมาณเยอะเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้ฟิลเลอร์มันกองกันแล้วก็ไหลได้ อ่ะข้อแรกผิดจุดคือผิดอะไร คือในวัยที่อันนี้ปูชอบจะพูดเฉพาะในเคสที่เป็นลูกค้าเราเนาะก็คือ30-40ขึ้นไปเนี่ย การเติมฟิลเลอร์ของเราเนี่ยเป็นฟิลเลอร์กลุ่มงานกระดูกงานโครงสร้าง ทีเนี้ยเราก็มักจะวางฟิลเลอร์ไว้บนกระดูก หรือถ้าเป็นขมับเนี่ยเราก็ใส่ไว้ใน interfacial plane เป็นชั้นที่มันถูกเส้นเอ็นอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นถุงแกงอะหุ้มบนหุ้มล่างไว้ไม่ไหลไปไหน แต่ทีเนี้ยถ้าเรา ดันไปใช้ฟิลเลอร์เติมไปในชั้นที่มันตื้นกว่านั้น มันก็จะทำให้ ไม่ได้ถูกรัด แล้วก็ มีโอกาสที่การขยับของกล้ามเนื้อ จะทำให้ฟิลเลอร์เกิดการ gliding หรือไถลลงมาได้ อันนี้ก็คือการเติมฟิลเลอร์ผิดจุด ทำให้เกิดการไหลเกิดขึ้นแต่ทีนี้สมมติว่าถ้าเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อดีหน่อย ก็จะลดโอกาสนะในการที่มันคือเหมือนกับตัวมันจะแบบจับกันแน่นอะมีโอกาสในการไถลน้อยกว่า แต่ก็ยังไม่สำคัญเท่าตำแหน่งที่วางว่าถูกไหม ซึ่งอันนี้ต้องฝากคุณหมอเขาเลย เขาก็จะมีเข็มพิเศษของเขา แล้วก็เขาก็ต้องมีการใช้เครื่องมือเช็คนั่นแหละว่าก่อนทำหลังทำคุณได้มั่นใจไหมว่าคุณวางถูกชั้นแล้ว ถ้ามั่นใจเนี่ยก็สามารถสบายใจไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าผ่านไป 3-4 อาทิตย์หรือว่าผ่านไปหลายๆปีแล้วมันจะไหลออกมาไหมเพราะทุกคนเวลาอายุมากขึ้นมันจะห้อยอยู่แล้วเนาะ จะได้รู้ไงว่าที่ห้อยเนี่ยฟิลเลอร์หรือห้อยเราของฉัน จะได้ไม่สับสนไม่ต้องงงเลยพอเรา confirm ทำปุ๊บหลังทำอัลตราซาวด์เช็ครู้เลย อันนี้ก็จะได้มั่นใจกว่าเดิมเยอะ อันที่สองก็คือปริมาณที่เติมทีนี้ถ้าเราเติมถูกจุดถูกชั้นแล้วบนกระดูกเนาะ แต่มันก็เหมือนกับว่าเอาแบบเอาไปวางเรียงกันอะมันไม่ได้เราไม่ได้เปิดกรีดแล้วก็วางพลาสติกลงไปเรื่องที่มันจะเกาะกันนั้นไม่ไหลเนาะ วิธีการของปูอะก็คือปริมาณเนี่ยมันจะต้องไม่ได้เยอะเกินไปหมายถึงว่าปริมาณของฟิลเลอร์ที่ใส่อะ เทียบกับ เนื้อของหนังเราหน้าเราที่ต้องไปเจอกันอะเขาเรียกว่าแบบ integration หรือว่าการเชื่อมโยงกันของเนื้อฟิลเลอร์และเนื้อเราอะ มันควรจะเป็นสัดส่วนที่ รู้จักกันดีโดยที่ไม่ได้มีคนใหม่เยอะเกินไป คือถ้าเราใส่ฟิลเลอร์เป็นก้อนใหญ่ๆเงี้ยแล้วก็มีเนื้อเราแค่รอบๆ อันเนี้ยเขาก็จะรู้จักกันแค่รอบๆ แต่ข้างในเขาไม่รู้จักกัน วันหนึ่งเขาก็รวมกันค่อยๆไหล อันเนี้ยได้ แต่ถ้างั้นทำไงได้บ้าง ก็คือถ้าเราต้องการใส่ฟิลเลอร์เนื้อปริมาณเท่านี้ใช่ไหมสมมติถ้าปริมาณเท่ากันเนี่ย เราอาจต้องแบ่งขั้นเป็นชั้นๆ โดยเอาเนื้อเราอะมาคั่นระหว่างกลาง ซึ่งทำงานไม่ได้ ก็คือเอาฟิลเลอร์นั่นแหละปล่อยเป็นเส้นๆแทน มันก็ทำให้ ความหนาแน่นของฟิลเลอร์เราอะกับเนื้อเรามันมีโอกาสเจอกันมากขึ้น เพราะว่าอันนี้มีฟิลเลอร์หนึ่งมีฟิลเลอร์หนึ่งเส้นใช่ไหมข้างล่างก็เนื้อเราข้างบนก็เนื้อเราเขาก็จะรู้จักกันดี หมายถึงว่าเขาก็จะ integrate เชื่อมกันได้ดีกว่า เวลามองก็จะไม่แปลกจับก็จะไม่แปลกอัลตราซาวไปก็จะแทบพักหลังก็จะแทบมองไม่เห็นแล้วว่ามีฟิลเลอร์หรือเปล่า มันก็จะเป็นการปาดเหมือนแซนด์วิชแบบนี้งั้นถ้าเราทำแบบนี้ได้เนาะก็คือทั้งวางถูก confirm ได้ แล้วเทคนิคในการเติมเนี่ยมันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะมั่นใจยาวๆได้เลยว่ามันไม่น่าจะไหลค่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ครับ ไม่ใช่ถ้ามีใครบอกว่าเอายี่ห้อแพงดีกว่าจะได้ไม่ไหลอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้ได้ เราก็จะได้ไม่ต้องเหมารวมว่าการเติมฟิลเลอร์ทุกคนจะเป็นหน้าแปลกหรือว่าจะไหล เราก็จะได้มีความรู้ละเอียดขึ้น เราจะได้ไม่เสียโอกาส ในการที่จะอยากทำให้ดูดีขึ้น แต่ถ้าเรายังคิดว่าโอกาสเนี่ยถ้ามันมีแค่1%ก็ไม่อยากลองเลย อันนี้ก็แล้วแต่เรา เราก็สามารถอายุมากขึ้นสวยแบบเป็นธรรมชาติได้เหมือนกันแล้ว แต่เราเลือกแต่ต้องรู้ให้ครบก่อน แล้วเราค่อยตัดสินใจเลือกค่ะ อย่าเพิ่งกลัวไปทั้งที่ยังไม่มีความรู้